สวัสดีครับ ผมนายศุภกร นนทอง รหัสนักศึกษา 11462028-5 เนื้อหาในวันนี้ จะทำการสอบ Midterm วิชา Database ปี 68 นะครับ โดยทำ Mapping จาก Conceptual Model เป็น Logical Model นะครับผม ใน Mapping นี้จะมี Entity หลักอยู่ 3 Entity ครับผมก็มี Student ครับ Subject แล้วก็ Classes โดยกำหนดให้ Student เนี่ยสามารถลงทะเบียนเรียนได้หลายวิชาครับผม แต่แต่ละการลงทะเบียนเนี่ยจะบันทึกผลเข้าไปใน Registry นะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับรายวิชามีเงื่อนไขบังคับคือต้องเรียนวิชาก่อนหน้าก่อนครับ ถึงจะสามารถลงวิชานั้นได้ Classes นะครับผมจะบอกข้อมูลห้องเรียนวันเวลาอาจารย์ผู้สอนครับผม ซึ่งคลาสนี้จะมีนักศึกษาหลายคนสามารถลงทะเบียนเข้ามาได้ครับ ต่อไป อันนี้จะเป็น logical model นะครับผม ใน logical model ก็จะมี student นะครับผม student study student ก็จะมี student ID name ใน register ก็จะมี student ID subject ID class ID grade ใน subject ก็จะมี subject ID subject name credit province ID นะครับผม credit นี่จะเป็นหน่วยกิตครับ ส่วน province ID นี่ก็จะเป็นวิชาที่จำเป็นต้องเรียนก่อน room นี่คือมี room ID room name teacher ก็จะมี teacher name เอ้ย teacher ID teacher name classes ก็จะมี class กับ date time แล้วก็ room อัน class room นี่จะเป็น class ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ เพื่อที่จะรับค่าหลัก3รับค่า class ID แล้วก็ room ID แล้วก็ teacher ID เข้ามาครับ ต่อไป อันนี้จะเป็น data dictionary นะครับผม เป็นข้อมูลที่เอาไว้สร้างคำสั่งใน Oracle SQL นะครับผม สร้างตารางแรกครับ ตาราง create ตาราง student นะครับ Student ในคลาส student ก็จะมีในตาราง student ก็จะมี student ID กับ name นะครับ โดยกำหนด type ให้เป็น number แล้วก็ primary key แล้วก็ให้ name เป็น type วาชารับข้อมูล 50 ไบต์นะครับผม กำหนดค่าเป็น not null นะครับ ต่อไป name ให้รับค่าเป็นวาชาทั้งหมด 50 ไบต์นะครับผม มี not null ด้วยนะ ไว้ not null โอเค ต่อไปสร้างตารางอาจารย์กันครับ กำหนดให้เป็น primary key อย่างเดียวครับ ไม่ต้องใส่ not null นะ เพราะว่าอาจารย์นี้อาจจะมีหลายคน ก็เลยแบบไม่ต้องใส่ให้เว้นวรรคกันนะครับ ต่อไป Teacher เสร็จแล้วก็ Room ทำ Classroom นะครับ ใน Room ก็จะมี Room ID Room Name นะครับผมกำหนด Room ID ให้เป็น Number นะครับ ตั้งค่าเป็น Primary Key ครับผม Room Name ก็กำหนดค่า Type ให้เป็นวาชานะครับผม รับทั้งหมด 50 ไบต์นะ ตรง room นี่อาจจะเป็นชื่อห้องก็ไม่ต้องใส่ not null นะครับ เพื่อที่ให้มันสามารถหาห้องได้นี่ขึ้น แบบเป็นห้องแต่ละห้องแยกกัน ต่อไปตาราง class นะครับ ในตาราง class ก็จะมี class ID แล้วก็ date time นะครับผม Class ID date time รับค่ากำหนดให้เป็น date นะครับผม ค่าเป็น not null ต่อไปสร้างตาราง subject กันนะครับ ในตาราง subject ก็จะมี subject ID subject name credit แล้วก็ province ID นะครับผม ใน subject ID ก็จะโดยกำหนดให้ subject ID มีรับค่าเป็น number นะครับกำหนดค่าเป็น primary key ต่อไป subject name ให้รับค่าเป็นวาชานะครับ ให้รับค่าเป็นวาชาทั้งหมด 50 ไบต์ให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับผม ให้มันอยู่ในช่องเดียวกัน แล้วก็มีเครดิตนะครับ เครดิตรับค่าเป็น number นะ แล้วก็มี Previous ID แล้วก็มี previous ID นะครับผมให้รับค่าเป็น number นะ กำหนด content กำหนด foreign key ของ previous นะครับ ก็ foreign key คือเป็น subject โอเค content fx y subject id previous s แล้วก็กำหนด foreign key ให้เป็น primary id previous id รับให้มี reference จาก subject เพราะว่าเอามาจาก subject subject ปุ๊บ แล้วก็ตอนนี้กำหนดเป็น subject id โอเค อันนี้ subject ตาราง subject เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสร้างตาราง register นะครับ ใน register ก็จะมี study ID student ID subject ID class ID แล้วก็เกรดนะครับผม แล้วก็มี student ID ให้รับค่าเป็น number นะครับ ให้รับค่าเป็น number not null นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช้ออก ขาดอีกตัวนึงนี่หว่า เกรด เกรดนะครับผม โอเค แล้วก็ ที่ผมยังไม่ใส่ primary key นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใส่ primary key ใน 3 บรรทัดได้ครับ ทั้ง 3 ตัวในตารางเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมากำหนด foreign key ข้างล่างครับผม ไอ้ primary key มากำหนด primary key ใน parameter ด้านล่างครับ ก็จะมี student ID subject ID แล้วก็ class ID นะครับ ต่อไป มากำหนด foreign key นะครับ ก็จะมี study ID study รับ reference มาจาก study นะครับผม ไอ้ student นะ student ก็ reference student ก็รับ foreign key มาจาก เอ้ย เอาใหม่ student ก็กำหนดให้ foreign key ไปที่ student นะครับผม แล้วก็รับ reference มาจาก student แล้วก็เป็น student ID นะครับผม ทำ3ตัวที่เหลือนะครับ อีก2ตัว Subject รับค่าเป็น subject ID โอเค class นี่เป็น class ID นะครับผม เดี๋ยวนะ class นั่นเป็น class set นี่นะ class set โอเค เกือบแล้ว อันนี้เป็น class set โอเค ต่อไปก็ตาราง 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวนะ subject 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โอเค ต่อไปตาราง classroom นะครับ ในตาราง classroom ก็จะมี class ID room ID แล้วก็ teacher ID นะครับผม กำหนดให้ not now ออกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีหลายห้องหลายวิชาหลายครูหลายอาจารย์นะครับ โอเค เอาเกรดออกด้วย ทีนี้เราก็ add foreign key ครับผม ใน foreign key ก็จะมี class ID มี room ID มี teacher ID แล้วมากำหนด foreign key นะครับ อันนี้ก็จะเป็น class อันนี้ก็จะเป็น room ก็จะเป็น teacher Class ID รับ reference มาจาก classes รับ reference มาจาก classes นะครับผม อุ้ย เขียนผิดนะ ก็กำหนด primary key นะครับผม ให้มีเป็น class ID room ID teacher ID นะครับผม แล้วก็ foreign key ก็ foreign key ก็เป็น class ID เรียกรับ reference มาจาก class แล้วก็เป็น class ID นะครับผม room ID ก็รับ reference เป็น room ID รับ reference มาจาก room โอเค แล้วก็ teacher รับ reference มา เอ้ย รับ foreign กำหนด foreign key ให้เป็น teacher ID รับ reference มาจาก teacher นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองกดรันดูนะ โอเคครับ รันได้สร้างตารางได้แล้วนะครับ กด refresh อันนี้ก็เช็คแต่ละอันนะครับว่าถูกต้องไหม โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับผม โอเคครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ